สบายดีปีใหม่ทุกคนเนาะ มื้อนี้เราจะมาสอนท่านผู้ชมข้ามปีเนาะก็คือว่าในคลิปนี้เราจะมาสอนท่านผู้ชม เจลเบรก iOS 14.3 เนาะ แล้วถ้าว่าเป็น iOS ที่มันต่ำกว่า 14.3 ล่ะได้บ่ได้เนาะเพราะว่าคลิปที่เรามาสอนนี่มันจะรองรับและ support ตั้งแต่ iPhone 5s หา iPhone X หรือว่าแต่ iOS 12 หา iOS 14 หรือแต่ iOS 12.3 หา 14.3 เนาะ แต่ในคลิปนี้เราจะมาเน้นเรื่อง iOS 14.3 เพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตมาใหม่ แล้วก็มีคนถามมาเนาะหลายคนบ่เข้าใจ อาจจะอยาก bypass iPhone แต่ยังบ่จักวิธีการ jailbreak iOS 14.3 หรือว่าสร้างไฟล์บูตมันเนาะ ส่วนไฟล์เนาะเราก็จะเอาแปะไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปเนาะ มันก็จะมีไฟล์เนี่ยก็มี2แบบเนาะแบบนี้เนาะใครอยาก สร้างเป็นอัน เป็นแบบที่ดาวน์โหลดมาก็ได้เนาะจะแปะไว้ให้ส่วนอัน โปรแกรม bypass ก็ อยู่ในลิงก์เนาะ แต่ในคลิปนี้เราจะมาสอนแบบง่ายสุดเนาะแบบบ่จำเป็นต้องไปดาวน์โหลดไฟล์แบบนี้มันยากหลายคนอาจจะโหลดบ่เป็นมันยากมัน สับสนเนาะเอามาเบิ่งวิธีการ ก่อนอื่นมาเลยเนาะก่อนเราจะ jailbreak ได้เราก็ต้องมี ไฟล์ jailbreak หรือว่าสร้างบูตการ jailbreak ก่อนเนาะในคลิปนี้เราจะมาสอนสร้างไฟล์บูตเนาะหรือว่า jailbreak ผ่านตัวนี้ 3uTools เนาะถ้าว่า 3uTools นี่ถ้าเจ้ายังบ่ทันมีเนาะหรือว่าเจ้ามีแล้วเจ้าเป็นเวอร์ชันเก่าให้เจ้าอัปเดตมันให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือว่ายังบ่มีก็ไปดาวน์โหลดตามอินเทอร์เน็ตมาติดตั้งเป็นเวอร์ชันล่าสุดเนาะ มันจึงมีฟังก์ชันที่เราจะสอนต่อไปนี้เนาะเปิดมันขึ้นมา แต่เราบอกก่อนในคลิปนี้เนาะเราสอนแบบ without device ก็คือว่าสอนแบบบ่มีเครื่องก็คือว่าเราบ่มีเครื่องมาสอนเนาะ แต่เรารับประกัน 100% ถ้าว่าท่านผู้ชมตั้งใจเบิ่งเนาะ ท่านผู้ชมเฮ็ดตามได้ 100% เนาะง่ายๆเอามาเบิ่งให้เจ้าเปิด 3uTools ขึ้นมาเนาะ และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีก็คือจะต้องมี USB เนาะหรือว่า MEM ของเจ้าหรือว่า SD card แผ่นไดรฟ์นะที่มีความจุ1กิกขึ้นไปก็ได้2กิกขึ้นไปนี่ แต่ข้อยมีเป็น8กิกเนาะ เสียบไว้ในคอมเจ้าเนาะแล้วก็มาในโปรแกรม 3uTools มาที่คำว่า Patch and Jailbreak นี่เนาะ ให้เลือกมาคำว่า Jailbreak เนาะ นี่ถ้าว่าเจ้าเป็นเวอร์ชันล่าสุดมันจะเด้งตัวนี้ขึ้นมาถ้าว่าเจ้ามาแล้วเปิดบ่มีตัวนี้แสดงว่า อัน 3uTools เจ้าเป็นเวอร์ชันที่เก่าให้เจ้าไปลบมันออกแล้วก็โหลดเวอร์ชันล่าสุดมาติดตั้งเนาะส่วนวิธีการดาวน์โหลดจะแปะลิงก์วิดีโอไว้ให้เบิ่ง มาคลิกในนี้เลยเนาะ นี่เนาะมาคลิกคำว่า Mozilla เนาะ Jailbreak USB Pen Drive เนาะ เนี่ยมันก็จะบอกว่า Support iPhone 5s หา iPhone X แล้วก็ A7 หา A11 iOS 12.3 หา 14.2 เนาะ มันบ่มี 14.3 แม่นบ่แต่ในคลิปนี้เราจะสอนเนาะมาในนี้มันเด้ง USB เจ้าขึ้นมา ที่เคยบอกว่าเชื่อมเข้าไปเนาะแล้วก็คลิก Start แยะ รอท่า หลังจากเจ้าสร้างสำเร็จมันจะเด้งมาประมาณนี้คลิกปิดเลยเนาะ ปิดโปรแกรมนี้เลยเนาะ เนี่ยจะเด้งขึ้นมาจังได๋ยามมัน นี่ มันจะหายไปแล้ว USB ของเราเนาะบ่ต้องสนใจเนาะบัดนี้ก็ปิดคอมของเรา Restart PC ของเราเนาะ แล้วก็บูตผ่าน USB ของเราหรือว่าตั้งค่า BIOS ถ้าว่าไผมี boot menu คลิก boot menu เลยเนาะ
Start PC เลย Restart คอมของเจ้าเนาะ Restart PC หรือว่าคอมพิวเตอร์ของเจ้าขึ้นมา ก่อนมันจะเปิดขึ้นมาให้เจ้ากดปุ่ม เพื่อเข้า BIOS ของคอมของเจ้า หรือว่ากดปุ่ม boot menu เนาะคลิปแบบนี้เราก็เคยสอนไปหลายคลิปแล้วเนาะฉะนั้นเราจะบ่สอนเราจะกด boot menu เลยเนาะทางลัดเลย ของเราเป็น F11 เนาะ เดี๋ยวเห็นบ่ F11 บ่เนี่ยจะเด้งมาในนี้เนาะ เจ้าก็เลื่อนลงมาเนาะหาคำสั่งเนาะที่ว่ามัน support กับอัน คอมของเจ้าเนาะอย่างเช่นของข้อย มันจะมี UEFI ข้อยก็เลือก UEFI ถ้าว่าไผบ่มีก็เลือก USB เนาะ แล้วก็ตามด้วยอันSD card ของเราแม่นบ่ Toshiba เนาะแต่ของเราเลือกเป็น UEFI Enter รอท่ามันรันเนาะแป๊บนึง ง่ายๆเนาะ หลังจากมันเด้งมาหน้านี้มันจะค้างอยู่แบบนี้เนาะให้เจ้ากด Alternate บวก F2 เนาะถ้าว่าไผที่เป็นโน้ตบุ๊กให้เจ้ากดควบเนาะบางเครื่องเขากด Alternate บวก F2 มันบ่ขึ้นให้ควบอัน Shift บ่หรือว่า FN กับ Alternate บวก F2 เนาะแต่ว่าเป็น PC นี่ Alternate บวก F2 เนี่ยจะเด้งมาหน้านี้เนาะ เมื่อเด้งมาหน้านี้ให้เจ้าเชื่อมมือถือเจ้าเข้าไปเนาะ USB ของเจ้าแต่ของข้อยข้อยบ่มีเครื่องข้อยบอกว่าไว้เอาดีไว้เนาะคือว่าเราบ่มีเครื่องเราก็ขอโทษนำเนาะ แต่ว่ามีคนเขาอยากรู้เขาสอบถามมาเราก็จะสอนให้เนาะแต่บ่มีเครื่องก็จะสอนแต่รับประกันว่าเจ้าเฮ็ดตามได้ 100% เนาะ ให้เจ้าเชื่อมมือถือเจ้าเข้าไปมันจะให้เจ้ากดมาที่สตาร์ทนี้ได้เนาะถ้าว่าเจ้าบ่เชื่อมมือถือมันจะกดข้ามระหว่างสองอันนี้เด้งไปเด้งมาเนาะเพราะว่าเราบ่มีเครื่องถ้าว่าจะมีเครื่องมาเชื่อมมันจะเด้งขึ้นมา อันนั้นแล้วเจ้าก็คลิก Enter ไปเนาะ มันก็จะพามือถือเราเข้า Recovery Mode ถ้าว่าเจ้าอยากให้มันง่ายอีกเนาะเจ้าก็เข้า Recovery Mode ในมือถือของเจ้าปิดมือถือมันดับสนิทแล้วก็ กดปุ่ม Home ค้างไว้แล้วเสียบสายเข้าไป มันก็จะเข้า Recovery Mode แล้วก็มาเชื่อมในนี้เนาะก็คลิก Enter Enter ไปก็ได้เนาะแต่ประเด็นสำคัญในนี้เนาะเราจะมาบอกก่อนถ้าว่าเจ้าเชื่อมมือถือแล้วเนาะถ้าว่ามือถือเจ้าเป็น iOS 14.3 มันจะบอกว่า iOS 14.3 not support แม่นบ่ ถ้าว่าไผเป็นแบบนั้นแก้ง่ายๆเนาะเพราะว่าในนี้เขาจะมาสอน 14.3 เน้น 14.3 เนาะให้เจ้าเลื่อนหาคำว่านี่ option นี่เห็นบ่ มันจะมีฟังก์ชันตัวนี้เนาะเห็นอยู่บ่ เนาะ Option เห็นบ่ คลิกเข้าไปเลือกบาดนี้ Enter บาดนี้มันจะเด้งมาหน้าตาประมาณนี้เนาะ บาดนี้เฮาก็มาเลือกปิดตัวเทิงนี่เนาะ คลิก Enter บาดหนึ่งเลย มันจะมีไขว่เนาะ มันมีกากบาท มันบอกว่าบ่เลือกบ่ใส่ แล้วก็เลื่อนลงมาลุ่มนี่ ตัวสุดนี่ก็ Enter อีกบาดหนึ่งเนาะ มันเลือกใส่แล้วก็เลื่อนลงมาลุ่มอีก มันจะเด้งมาในคำว่าตัวนี้เนาะ นี่ ให้เจ้าปิดสองคำสั่งนี้เนาะ ปิดสองคำสั่งนี้ก่อน เห็นบ่ อะไรบ่ ส่วนคำสั่งอื่นบ่ปิดก็ได้เนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาสุดท้ายเลย มันจะเด้งมาที่คำว่า Start Back คลิก Enter เดี๋ยวมันจะเด้งมาหน้านี้เนาะ เฮาก็คลิกไปที่ Start บาดนี้เนาะ แต่ว่าเครื่องของเฮา เฮาบ่มีเครื่อง มันก็เลย แต่ของเฮามันคลิกมาที่ Start บ่ได้ เพราะว่าเฮาบ่มีเครื่องเนาะ ก็เลยเสียใจนำ แล้วเจ้ามาใน Start นี่ เราจะเชื่อมมือถือแล้ว มันคลิกเข้าไป มันจะมีหน้าจอแดงๆขึ้นมา คลิก Enter โอเค ยัดเข้าไปเนาะ มันก็จะพาเฮาไปที่อันหน้าเจลเบรกเนาะ ส่วนวิธีการเจลเบรกให้เจ้าไปเบิ่งคลิปอื่นๆก็ได้ วิธีการเจลเบรกมันคือกันเนาะ ให้เจ้ากดปุ่มเปิดเครื่องกับปุ่มโฮมค้างไว้ แล้วก็กด Enter ที่คีย์บอร์ด แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องกับปุ่มโฮมค้างไว้ แล้วก็เบิ่งคำสั่งปุ่มเปิดเครื่องกับปุ่มโฮมตัวใดมันนับคูลดาวน์ก่อน ปุ่มเปิดเครื่องมันจะนับคูลดาวน์อยู่ประมาณ 4 เนาะ 4 3 2 1 มันจะเป็นสีฟ้าขึ้นมาให้ว่าง แล้วก็ปุ่มโฮมประมาณ 10 แล้วก็ 10 9 8 7 ลงมา 6 5 ฮอด 4 เนาะ มันก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็ว่างคือกันเนาะ มันจะเด้งมาในหน้านั้นก็รอถ้ามันแล่น มันก็ถ้าว่ามันสำเร็จมันจะเขียนคำว่า All done เนาะ เดี๋ยวจะรูปภาพให้เบิ่งเนาะ ตัวอย่าง แต่เฮาบ่มีเครื่อง เฮาเสียใจนำ แต่หวังว่าท่านผู้ชมคงจะเข้าใจ แล้วก็เฮ็ดตามผ่านเนาะ ถ้าว่ามีหยังที่เจ้าบ่เข้าใจ หรือว่าเจ้าเฮ็ดบ่ผ่าน เจ้าก็สามารถติดต่อมาได้เนาะ สอบถามได้เนาะ ที่ลิงก์ใต้คลิป Facebook Fanpage หรือว่า Facebook ส่วนตัวเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมเนาะ ขอขอบใจ